วันนี้ดวงใครเฮงดวงใครปังด้วยไพ่พรหมญาณฟังในนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่ประมาณ3ชุดนะครับระหว่างชุดที่1ครับ แล้วก็ที่2นะครับแล้วก็ที่3นะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ1 2หรือ3ดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก พอเสร็จแล้วก็ไล่กดไพ่เลยนะครับสำหรับดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่ที่1นะครับเองนะครับโดยรวมก็ มีอะไรที่ปังโคตรมากพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับขอเพียงแค่คุณกล้าลุยต่อเป้าหมายนิดนึงแล้วก็จิตใจโฟหน่อยนะครับแล้วก็ รู้จักศึกษาบริบทของเป้าหมายสักนิดนึงแล้วดวงจะได้ปังโคตรมากไปเลยนะจ๊ะ มาที่ดวงชะตาประจำนี้นะครับผมคนที่เลือกไพ่สองมานะครับเองนะครับโดยรวมก็มีอะไรที่ drop ไปนิดนึงนะครับแต่ถ้าอยากให้ดวงด้านดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องมี mindset แบบคนสำเร็จคุณรวยหน่อยครับแล้วก็มีระเบียบต่อเป้าหมายนิดนึงแล้วอยู่เก่งๆนะครับแล้วดวงจะได้ปังพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับ มาที่ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่สามมานะครับเองนะครับโดยรวมก็ มีอะไรที่ปังมากพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับขอเพียงแค่คุณพูดจาดีและภาพลักษณ์ดีหน่อยครับแล้วอย่าเหว่งแรงแล้วก็มีความ friendly นิดนึงแล้วดวงจะได้ปังมากพอตัวที่กันนะครับตัวเองค่ะ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่อาจารย์จะตีดวงชุดไพ่นะครับระหว่างชุดที่1 2 3ไอ้หนึ่งสุดนะครับขออนุญาต ตีไปที่ชุดที่1ในสุดนะครับเพราะอัตราให้เปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่าชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าหัวใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กดลงรายการโปรดกดเปย์ของขวัญอาจารย์ด้วยครับและใครยังไม่ได้กดติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้ครับได้ละครับผมอาจารย์จีรพัชน์จรหมอดูนี่ สวัสดีครับ